ระวังเจ็บจนไม่อยากโชคร้ายอย่าเก็บไว้ในบ้านรีบทำก่อนปีหกแปดสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านไลฟ์สาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับกัลยาณมิตรที่เคารพความเชื่อความศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยคือศาสตร์ที่เชื่อในเรื่องความสมดุลแห่งธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่และสิ่งรอบตัวในชีวิตของคนเราซึ่งในที่นี้ก็รวมถึงที่อยู่อาศัยอย่างบ้านด้วยนั่นเองโดยในทางฮวงจุ้ยนั้นสิ่งของหรือของแต่งบ้านบางอย่างถือว่าเป็นสิ่งอัปมงคลห้ามเก็บไว้ในบ้านสิบสามอย่างระวังเจ็บจน หนึ่ง นาฬิกาตายของที่พังเสียหายซ่อมแซมไม่ได้แล้วจริงๆก็ไม่ควรเก็บไว้ให้รกบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งนาฬิกาที่ตายแล้วนั้นตามหลักฮวงจุ้ยบอกเอาไว้เลยว่าไม่ควรเก็บไว้เด็ดขาดเพราะจะเหมือนเป็นการนำความสูญเสียความตายความเดือดร้อนมาให้กับผู้อยู่อาศัยถ้าเสียดายไม่อยากทิ้งก็รีบจัดการซ่อมให้เรียบร้อยครับ สอง ปฏิทินเก่าของที่ใช้งานไม่ได้แล้วไม่ควรเก็บไว้การเก็บปฏิทินของปีเก่าไว้เป็นเหมือนการตอกย้ำวันเดือนปีที่ผ่านแล้วในอดีตเป็นเหมือนการย้อนความผิดพลาดและเรื่องลบๆให้กลับมากระทบกับจิตใจชีวิตในปัจจุบันของผู้อาศัยฉะนั้นทางที่ดีอย่าเก็บไว้เลยครับ สาม การทาประตูด้วยสีดำเพราะความหมายของมันนั้นไม่ค่อยดีนักเป็นเหมือนการเตรียมประตูไว้เปิดรับความโชคร้ายและสิ่งไม่ดีต่างๆให้เข้ามาในบ้านแต่ถ้าชอบสไตล์นี้จริงๆก็มีวิธีแก้เคล็ดคือให้หันหน้าประตูไปทางทิศเหนือ สี่ กระจกที่แตกแล้วเก็บไว้ก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้เสี่ยงต่ออันตรายด้วยแถมยังผิดหลักฮวงจุ้ยแบบสุดๆเพราะกระจกนั้นสื่อความหมายในทางลบหมายถึงความแตกแยกและเป็นความเชื่อว่าเป็นจุดที่ดูดพลังงานชีวิตของผู้อยู่อาศัยทำให้เจ็บป่วยมีปัญหาไปจนถึงแก่ชีวิตได้ครับ ห้า จานชามที่แตกหรือบิ่นตัดสินใจทิ้งไปเถอะครับถึงจะเป็นจานชามที่เราหวงแหนขนาดไหนเพราะการเก็บของประเภทนี้เอาไว้ในบ้านหรือพยายามซ่อมแซมให้กลับมาใช้ใหม่ได้เป็นเหมือนการตอกย้ำให้ชีวิตเจอแต่เรื่องแตกหักมีแต่ความไม่สมหวัง เข้ามาในชีวิตของตนเองและคนในบ้าน หก ต้นไม้มีหนามต้องยอมรับว่าต้นไม้มีหนามเป็นพืชที่คนส่วนใหญ่นิยมนำมาตกแต่งบ้านหรือโต๊ะทำงานเนื่องจากดูแลง่ายและสวยงามแต่ในทางฮวงจุ้ยแล้วเขาไม่แนะนำเพราะสื่อถึงขวากหนามอุปสรรคนำมาซึ่งพลังงานด้านลบต่างๆ เจ็ด ต้นไม้ที่ตายแล้วต้นไม้ที่คุณไม่มีเวลาดูแลรดน้ำจนเหี่ยวแห้งไร้ชีวิตชีวาหรือต้นไม้ที่ยืนตายนั้นไม่ควรเก็บไว้ในบ้านควรรีบจัดการโดยด่วนเพราะนอกจากจะไม่สวยงามแล้วทางฮวงจุ้ยถือว่าเป็นการเปิดทางรับสิ่งไม่ดีและความโชคร้ายให้เข้ามาในบ้านของคุณรีบจัดการออกโดยด่วนครับ แปด การทาสีผนังด้วยสีเขียวข้อนี้แท้จริงแล้วความเชื่อเกิดจากสมัยก่อนบ้านที่มีผนังสีเขียวนั้นจะใช้สีเขียวที่มีส่วนผสมของสารหนูมาทาผนังเมื่อผนังเริ่มแตกก็จะมีสารที่เป็นอันตรายต่อคนในบ้านหลุดลุ่ยออกมาดังนั้นจึงเกิดความเชื่อสืบต่อกันมาว่าผนังสีเขียวเป็นสีที่ไม่ดีเป็นสีไม่เป็นมงคลนั่นเอง เก้า เก้าอี้โยกที่ไม่ได้ใช้งานเก้าอี้โยกที่ปล่อยไว้เฉยๆไม่ค่อยได้ใช้งานมีความเชื่อว่าเป็นการปล่อยให้พลังด้านลบเข้ามานั่งอยู่บนเก้าอี้เป็นเครื่องหมายของลางร้ายแต่ถ้าหากวันดีคืนดีเก้าอี้เกิดโยกเองได้ยิ่งโชคร้ายเข้าไปใหญ่แสดงว่ามีวิญญาณร้ายเข้ามาอยู่ในบ้านซึ่งจะมาพร้อมกับเรื่องไม่ดีความสูญเสียของคนในบ้านได้ครับ สิบ ของตกแต่งรูปงูของตกแต่งบ้านที่มีรูปร่างเป็นงูทางฮวงจุ้ยเป็นสิ่งไม่แนะนำเพราะงูสื่อถึงสัญลักษณ์ของความแค้นความอาฆาตตัณหาราคะเชื่อว่าจะส่งเสริมให้คนในบ้านจะหมกมุ่นแต่เรื่องโลกีเป็นความหมายทางลบส่งผลให้จิตใจไม่มีสุข สิบเอ็ด นาฬิกาทรายด้วยการทำงานของนาฬิกาทรายที่ไหลวนกลับไปกลับมาไม่หยุดนิ่งนั้นในทางฮวงจุ้ยเชื่อว่าจะส่งผลให้คนในบ้านพบเจอกับความเหน็ดเหนื่อยและความรีบเร่งไม่หยุดพักผ่อนต้องทำงานหนักวนไปวนมาจึงไม่ควรเก็บไว้ในบ้านครับ สิบสอง รูปม้าลายด้วยสีของลายทางขวางของม้าลายเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงหยินและหยางเป็นความแตกต่างที่อยู่ในที่เดียวกัน เชื่อว่าจะทำให้คนในบ้านเกิดความแตกแยกไม่ลงรอยมีปัญหาเคืองใจกันบ่อยครั้งอยู่ร่วมกันอย่างไม่เป็นสุขกีดขวางโชคลาภต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิต สิบสาม รูปจระเข้จระเข้เป็นสัตว์ป่าที่เลี้ยงให้เชื่องได้ยากและอันตรายในทางฮวงจุ้ยจึงเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอับโชคเจ้าเล่ห์เพทุบายเป็นการชักจูงสิ่งไม่ดีให้เข้ามาในบ้านมีคนมุ่งร้ายและคดโกงคนในบ้านได้ทำให้ศัตรูต้องคอยระแวดระวังต่างๆปิดกั้นความโชคร้ายของผู้อยู่อาศัย มิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับเชื่อกันว่าเกือบทุกคนต้องเคยโดนผู้หลักผู้ใหญ่ทักว่าห้ามทำนู่นห้ามทำนี่ในบ้านเป็นประจำบ้างก็ว่าห้ามเหยียบธรณีประตูเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่บ้างก็ห้ามร้องเพลงตอนอยู่ในครัวเพราะจะได้สามีแก่งานนี้หลายคนคงอดสงสัยไม่ได้ว่าความเชื่อโบราณเหล่านี้มาจากไหนมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วจะเชื่อได้จริงหรือไม่ซึ่งในวันนี้ไลสาระชาแนลได้รวบรวมสิบข้อห้ามที่โบราณว่าไว้ไม่ควรทำตอนอยู่ในบ้านแท้จริงแล้วเป็นอย่างไรทำไมไม่ควรทำทำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นลองมาติดตามรับฟังกันครับ หนึ่ง ห้ามเหยียบธรณีประตูหลายคนคงเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่สั่งห้ามไม่ให้เราเหยียบธรณีประตูเวลาเดินเข้าออกเพราะมีการบอกเล่าเก้าสิบว่าที่ธรณีประตูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่หากจะเดินผ่านต้องก้าวข้ามให้พ้นทุกครั้งซึ่งจริงๆแล้วเป็นกลอุบายอย่างหนึ่งไว้ป้องกันอุบัติเหตุเนื่องจากว่าบ้านในสมัยโบราณอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองจึงต้องทำธรณีประตูสูงๆเอาไว้ดักฝุ่นและน้ำไม่ให้พัดเข้ามาในบ้านและป้องกันลูกเล็กเด็กแดงคลานเล่นจนตกลงไปในน้ำนั่นเอง สอง ห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืนความเชื่อโบราณที่เล่าต่อๆกันมาว่าการกวาดบ้านตอนกลางคืนเป็นการกวาดเงินกวาดทองออกไปจากบ้านซึ่งแท้จริงแล้วบ้านสมัยก่อนนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้อีกทั้งบ้านสมัยก่อนส่วนใหญ่เป็นบ้านยกพื้นสูงและพื้นบ้านก็ปูด้วยไม้ทำให้มีร่องเล็กๆระหว่างรอยต่อหากกวาดบ้านตอนกลางคืนก็อาจเผลอกวาดของชิ้นเล็กๆตกลงไป ใต้ถุนบ้านและหาไม่เจอเพราะของไปกองรวมกันกับขยะนั่นเอง สาม ห้ามตากผ้าตอนกลางคืน ว่ากันว่าคนโบราณไม่ให้ตากผ้าข้ามคืน เพราะเชื่อว่ากระสือจะเอาไปเช็ดปาก โดยแท้จริงแล้ว การห้ามตากผ้าตอนกลางคืน เป็นวิธีการถนอมเสื้อผ้า เนื่องจากหากตากผ้าตอนกลางคืนนั้น นอกจากจะเสี่ยงต่อการถูกโดนขโมยแล้ว ก็อาจทำให้เสื้อผ้าที่เพิ่งซักเปียกฝน หรือเปียกน้ำค้าง ที่สำคัญอาจมีสัตว์หรือแมลงมีพิษมาเกาะตามเสื้อผ้า ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายเมื่อคนในบ้านนำเสื้อผ้ามาสวมใส่อีกด้วย สี่ ห้ามลับมีดตอนกลางคืน ความเชื่อเกี่ยวกับการทำครัว ซึ่งบอกเล่ากันว่าในของมีคมเกือบทุกอย่าง มักจะมีวิญญาณสถิตอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ควรนำมีดออกมาเล่น เพราะจะโดนผีผลัก ซึ่งจริงๆแล้วสาเหตุหลักของการลับมีดตอนกลางคืน เนื่องจากตอนกลางคืนมีแสงสว่างน้อย ทำให้มองไม่เห็นชัดเจน จนอาจมีมีดบาดมือได้ ส่วนตอนเล่นจะทำให้เราไม่ค่อยระมัดระวังตัว จนอาจทำให้ล้มและเผลอโดนมีดแทงนั่นเอง ห้า ห้ามทำให้ครัวสกปรก คนโบราณมีความเชื่อว่าหากปล่อยให้ห้องครัวสกปรกจะทำให้อับโชค ซึ่งความจริงแล้วหากปล่อยให้ห้องครัวสกปรกก็จะทำให้มีเชื้อโรคหลายชนิดสะสมปนไปกับอาหาร และทำให้คนในบ้านเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นได้ หก ห้ามนั่งเล่นบนบันได อีกหนึ่งความเชื่อที่หลายคนโดนผู้หลักผู้ใหญ่เตือนเวลานั่งเล่นบนบันได ผ่านการบอกเล่าเก้าสิบ หากนั่งเล่นบนบันไดจะทำให้คนในบ้านเจอแต่เรื่องร้ายหรือมีความทุกข์ เบื้องหลังกลอุบายนี้มีไว้เพื่อเตือนไม่ให้เด็กๆนั่งบนบันได เพราะกีดขวางทางเดินของคนอื่น และอาจทำให้คนที่เดินสวนไปมาสะดุดหกล้มตกลงบันไดได้ เนื่องจากบ้านในสมัยก่อนอยู่นอกบ้านและมีราวจับเพียงด้านเดียว หรือบางบ้านก็ไม่มีราวจับนั่นเอง เจ็ด ห้ามเดินข้ามขั้นบันได เพราะว่ากันว่าหากเดินข้ามขั้นบันไดจะทำให้ทำมาหากินลำบาก ค้าขายไม่ขึ้น ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ซึ่งจริงๆแล้วความเชื่อนี้ไม่ได้แค่เอาไว้เตือนเท่านั้น แต่เป็นคำสอนที่แฝงคติว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ควรทำตามอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ทำเกินความสามารถและเป็นการสอนให้รู้จักคิดทำเป็นขั้นเป็นตอนไม่ทำอะไรข้ามขั้นตอนเหมือนกับการขึ้นลงบันไดให้ก้าวทีละขั้นเพราะหากก้าวข้ามก็อาจพลาดตกลงมา แปด ห้ามนอนหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันตกจะตกแต่งบ้านแต่ละทีก็จัดหาฮวงจุ้ยกันให้วุ่นเพราะเดิมมีความเชื่อกันว่าห้ามหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตกเนื่องจากเป็นทิศของคนตายจะทำให้ฝันร้ายและหลับไม่สนิทซึ่งจริงๆแล้วปกติผนังฝั่งทิศตะวันตกจะเป็นฝั่งรับแสงแดดตอนบ่ายจึงเก็บความร้อนไว้เต็มๆเมื่อตกกลางคืนผนังก็จะคายความร้อนออกมาหากหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันตกก็จะทำให้นอนไม่หลับเพราะรู้สึกไม่สบายตัวนั่นเอง เก้า ห้ามปลูกต้นไม้ที่มาจากวัดเพราะว่ากันว่าหากนำต้นไม้ที่เคยปลูกในวัดมาปลูกต่อที่บ้านเป็นเรื่องไม่ดีเนื่องจากต้นไม้ในวัดถือเป็นของสูงหากใครนำมาปลูกที่บ้านอาจทำให้ชีวิตตกอับซึ่งจริงๆแล้วการเคลื่อนย้ายต้นไม้ค่อนข้างยุ่งยากและอาจทำให้รากต้นไม้เกิดความเสียหายได้คนส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยนิยมนำต้นไม้จากวัดมาปลูกกันที่บ้านอีกทั้งยังเป็นกลอุบายเตือนใจอย่างหนึ่งว่าเราไม่ควรนำของส่วนรวมมาเป็นของตัวเองอีกด้วย สิบ ห้ามปลูกต้นลั่นทมในบ้านเนื่องจากชื่อต้นลั่นทมก็ยังออกเสียงคล้ายกับคำว่าระทมซึ่งแปลว่าความทุกข์เชื่อกันว่าหากบ้านใดปลูกต้นลั่นทมก็จะนำสิ่งไม่ดีมาให้ซึ่งแท้จริงๆแล้วนั้นต้นลั่นทมเป็นต้นไม้ยางที่เป็นพิษและมักจะมีบุ้งมาอาศัยอยู่มากหากปลูกไว้ในบ้านอาจเป็นอันตรายแต่ในปัจจุบันต้นไม้ชนิดนี้มีการนำมาจัดสวนกันอย่างแพร่หลายและมีการเปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดีแล้วมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับความเชื่อโบราณก็คือกลอุบายอย่างหนึ่งที่คนรุ่นก่อนคิดขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้เราเกิดปัญหาในภายหลังเห็นอย่างนี้แล้วก็ต้องชื่นชมในหัวใจของคนโบราณในการหัวไว เอาเป็นว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่มีปัญหา หรือใครจะไม่เชื่อก็ลองพิจารณาตามเหตุปัจจัย จะทำตามไว้ก็ไม่เสียหาย และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ